ผลปีศาจที่อึดถึกทนที่สุดได้ตื่นขึ้นแล้วเขาบอกว่ามันสามารถใช้ผลปีศาจนี้ท้าชนกับอสูรแห่งท้องทะเลได้ทุกตัวเลย 24 ชั่วโมงใน King Legacy กับจอห์นนี่วันนี้เราจะทำผลพระตื่นกัน ไปตบบอสอสูรให้หมดทั้งทะเลเลย จะเป็นยังไงกดไลค์ด้วย Let's go
ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ <laughs> ผมจะเป็นแต่จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีช24 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
จาก part ที่แล้วที่เราไปตกปลากันเอ้ยไม่ใช่ part ที่แล้วเราไปได้เคียวมานี่เลยนะครับเราจะมาลองเคียวกับอสูรที่นี่หน่อยละกันพอดีเข้าเซิร์ฟมาแล้วเซิร์ฟนี้บอสมันจะเกิดพอดีเลยอุ้ยจอร์ดี้มันดวงดีจริงๆแล้ววันนี้เราจะทำผลพระด้วยนะแต่มันต้องเตรียมของด้วยก็คือผ้าคลุมกับไอ้แว่นตาของไอ้เซนโงคุแต่กูน่าจะมีแล้วเพราะว่ามันอยู่โลก2ออกเรือล่าตัวมันเลยมาดูดิกูจะได้เจอตัวอะไรมึงโดนเคียวนี่เซ็ตหย่อแน่ให้อุ้ยมังกือหมาดาบเคโทต้องมาแล้วน้องๆคลิปนี้เมื่อไหร่กูจะได้เดี๋ยวแม่งผ่านมากี่ part แล้วแม่งไงรู้สึกเหมือนเคียวเลยหามาแล้วกี่สิบชาติเมื่อไหร่มันจะ trade ได้วะแอดมินไดโนเสาร์ทำให้ trade ได้ทีระหว่างตีไอ้กิ้งกือก็เหมือนเดิมฮะคลิปเราแจก 1,000 Robux ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับมีคำถามมาถามว่าทุกคนชอบผลปีศาจที่ตื่นแล้วใน King Legacy ผลไหนมากที่สุดสำหรับผมนะก็น่าจะเป็นผลพระนี่แหละแม่งโคตรตึง จะเป็นยังไงเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนคอมเมนต์และอย่าลืมใส่ชื่อ Roblox ของน้องๆกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าไม่ใส่มาแล้วอดได้ 1,000 Robux แน่นอนเลยนะแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection กันด้วยนะครับเพื่อลุ้นรับ 1,000 Robux และก็ฝากไป Anime Design กันด้วยฮะแม่สำหรับคนชอบแต่งตัวละครคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะนะครับซื้อใส่จบครบภายใน map เดียวนะฮะกดปุ่มเดียวซื้อได้ทุกชิ้นเลยนะครับและของทุกชิ้นภายใน map ของเราเอาไปเล่น map อื่นใน Roblox ได้ทุก map เลยนะฮะลองไปดูกันได้เด้อตีมาครึ่งชาติแล้วมันยังไม่ตายสักทีแต่ว่าเคียวนี่แม่งดีจริงๆนะผู้ชมนะ <laughs> ไอ้พลังยิงคลื่นเต่านี่แม่งโคตรตึงเลย บูม ของแท้แท้ว่ามารอฉีดพลังครั้งสุดท้ายปั๊มเรียบร้อยโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยเมื่อไหร่กูจะได้เดี๋ยวดาบเคโทสแล้วตอนนี้กู warp กลับบ้านไปแล้วนะจอห์นนี่เนี่ยมันรู้แล้ววิธีกด warp กลับบ้านนะมีรูปบ้านอยู่ <laughs> โอเคได้เวลาไปทำผลตื่นกันแล้ว let's go โดยก่อนอื่นเราก็ต้องมีผลพระแบบถาวรก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าเคยจะซื้อ backpack ไว้นี่ไงโอ้กรีดีมเลยละกัน ได้มาแบบฟรีๆซะที่ไหนล่ะกูซื้อมานี่ไหนขอดูพระเวอร์ชันแรกก่อนละกันไม่ได้ใช้ผลพระเกมนี้เลยมันจะเหมือน Blox Fruits หรือเปล่า Blox Fruits เนี่ยใช้แบบค่อนข้างดีเลยนะแบบเป็นผลที่น้องๆเนี่ยชอบกันมากแต่ว่าเราต้อง reset นะฮะค่านี้ก่อนนะครับนะค่า status เพื่อจะรีเป็นสายพลังผลไม้และก็พลังต่อสู้นะเพื่อแบบเราจะฮิวได้ด้วยไง สายดาบเราน่าจะเล่นไม่ได้อยู่แล้ว ขอ test พระเวอร์ชันแรกหน่อยละกันย่า โอ้โห แม่งเอ้ยตาเป็นลูกกลมกูด้วยขี้ <laughs> กายล่างแล้วมี skill X นะทุบพื้นได้โอ้ยคือสึนามิมาโอ้ย สึนามิก็เอาไม่อยู่จังหวะนี้อ้ายขอ test skill หน่อยสิทุบพื้น <laughs> กระทืบโอ้ยแล้วก็ระเบิดได้กูจะบ้า skill แต่ละอัน ไหนขอดูระเบิดดิยอ โคตรง่อยเลยโอ้กูรู้เลยทำไมไม่มีใครใช้ดีแล้วแหละดีแล้วที่มันมีตื่นน่ะผลนี้ไม่จะได้มีประโยชน์สักทีโอเค ไปทำกันดีกว่ายังดีที่จอร์ดี้นั้นเก็บผลปีศาจผลพระไว้เต็มเลยแล้วเราก็ใส่เลยเอาใส่ไม่ได้ต้องเอาผลออกมาก่อนลืมโอเค equip ออกมา มันต้องใช้6ผลนะแต่กูมีมา7ผลเลยอ่ะไม่รู้กูเก็บไว้ทำไมเหมือนกันไม่เป็นไรเอาออกมาให้หมดแล้วเราก็ยัดลงไปเลยพอใส่ครบแล้วก็ต้องไปซื้อ skill อีกนะนี่ให้ฟรีแล้วยังไม่ให้กู skill ฟรีด้วยเหรอ ต้องมาปลุกพลังเนี่ย5มา35โอ้75 200เอ้ยก็ใช้ไม่แพงหรือเปล่านะแต่ก็ใช้ได้อยู่มาได้เวลาแล้วเราต้อง combo กับชุดเกราะนี่ด้วยนะเกราะปูเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราอึดถึกทนขึ้นของแท้แน่นอนนะครับกูว่าไม่รอช้าเราก็แปลงร่างตุ้มนะครับเกิดเป็นโกโก้คันโอ้โห มีวงแหวนด้วยกูนึกว่าบอกฟูด แม่งตัวใหญ่และแม่งกระทืบพื้นได้ด้วยและมีพลัง force ด้วยนะลูกแก้วลอยข้างๆเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับความเสียหายน้อยลงไง อึดในอึดก็ไปอีกทีนึง skill ขอดูดินะประทับศักดิ์สิทธิ์มันจะเป็นยังไงวะยาบุ่มโว้ยเท่ขึ้นมนต์อัศจรรย์โอ้ยกระทืบรัวๆรังสีแห่งศรัทธาพลังขึ้นเต่าแล้วก็ยำกำมัมยาบุ่มโอ้ยท่านี้นะโอ้ยไปเซ็กกับบอสนะกูว่าน่าจะโคตรตึงโคตรเท่ ชอบมากเลยว่ะนี่มันจะมีนะฮะลูกแก้วกลมๆนะลดความเสียหาย damage ไงไอ้ของแท้เลยแล้วก็กลับล่างมาฮิวได้ด้วยเพราะเรา up stat ต่อสู้มาไงเอ้ยโอ้โหแบบนี้ อยู่กันได้ยาวๆ fight แบบนี้นะครับต่อยบอสทีว่าตายโหงเลยโอเคได้เวลาแล้วไปลองกับบอสอสูรที่เกิดเลยดีกว่าว่าเราจะได้สู้กับตัวไหนเป็นตัวแรกแต่กว่าบอสจะเกิดก็คงอีกนานนะฮะก็ขอมาฟาร์มเวลหน่อยแล้วกันนะครับหลาย part มาเนี่ยไม่ได้ฟาร์มเวลเลยตอนนี้เวลตันอยู่ที่ 4,800 แล้วนะและกูยังเวล 4,400 อยู่เลยอ่ะจอห์นนี่เพื่อน <laughs> เราต้องหาวิธีในปั๊มเวลแล้วแต่ว่าผลนี่แหละกูว่ามันปั๊มเวลได้ดีมากเลยตบบอสทีมึงดูดินะครับ ตายนะฮะ combo ไก่เบานี่นะครับ สบายเลยน้อง <laughs> กูย่ำกระหม่อมไม่ทีนึงเลือดก็หายไปข้อหนึ่งแล้วดูแล้วกันนะบ้า กระทืบพื้นเอา บางทีท่ามันก็ bug แต่นะแต่ก็เฟี้ยวอยู่ และตัวแรกที่กูมา fight ด้วยก็คือนี่เลยครับผมนะ ไอ SK นะฮะกระดูกนั่นเองเฮ้ยเหลือแต่กระดูกเลยยังจะมาซ่ากับกูนี่จอร์ดี้มาแล้วครับผมไล่กระทืบและดูมีพระคนอื่นด้วยนะ โคตรเฟี้ยวเลยว่ะเอ้ยไม่ได้เจอตัวนี้นานเลยนะ SK Halloween นะ part ที่แล้วก็ไม่ได้เจอยิงพลังขึ้นเต่าไปทีหนึ่ง damage 12,000เลยแล้วก็ยัดบุบบับบุบบับมึงดู damage ขึ้นนะฮะแล้วก็ยำกระหม่อมบุ้มมา 58,000 60,000โอ้โห โคตรแรงถึงกับหนีเลยไงหลังแทบหักปฏิเสธไม่ได้ฮะว่าท่ามันแรงจริงๆนะครับ <laughs> เนี่ยถ้ามันถืออาวุธได้เนี่ยโอ้โหกูไม่อยากจะพูดถึงเลยว่ามันจะโหดขนาดไหนนะเนี่ยยิงบุบบับบับนะครับกูชอบท่าต่อยมากและดีด้วยนะที่มันเดินบนน้ำได้ด้วยนะถ้ามันเดินบนน้ำไม่ได้เนี่ย <laughs> เศร้าเลยนะ มามึงดูชอบหนีทำไมชอบหนีพี่ ยิงพลังใส่คนอื่นทำไมไม่ยิงพลังใส่จอร์ดี้ฮะเราเจอกันมาหลายปีแล้วนะจำกูไม่ได้เหรอเพื่อนยำกระหม่อม <laughs> ชอบมากเลยท่านี้ บุบบับซัมเบ้บุบบับซัมเบ้หวดไปยับยับหวดไปดูเลือดไหลเป็นข้อเลือดไหลรัวๆแล้วก็เพียงพริบตาเดียวครับผมนะมันก็ใกล้ตายกันแล้วครับผมกูขอยำกระหม่อมก่อนสุดท้ายหน่อยละกันได้อะไรบ้างเนี่ยตัวนี้น่ะได้ของไหมโอ้ได้ candy มา47โอเคขอบคุณมากแล้วก็ปลดล็อกฉายาด้วยนะสเกลว้าวโอเลยและบอสอสูรก็ยังไม่เกิดก็ขอกลับมาฟาร์มเวลตรงนี้กันหน่อยละกันนะ <laughs> แม่งโคตรชอบเลยผลนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แม่งโหดจัดอะนะครับกระทืบทีบอสมึงดูดิ <laughs> ตายโอกอะโดนหายไปเป็นข้อเฮ้ยชอบจริงๆเลยว่ะนะกระทืบบึมบัมซัมเบบึมบัมซัมเบนะครับมันถึกจริงๆนะผลเนี่ยไม่มีไม่ได้แล้วว่าทุกคนมึงต้องทำผลตื่นนะผลนี้ต้องทำเป็นผลแรกเลยด้วยซ้ำอ่ะดูดิยำกระหม่อมตายโอ้ยกระทืบพื้นและตอนนี้บอสอสูรทะเลก็เกิดแล้วได้เวลาที่เราต้องออกเรือไปหาก่อนนะว่าเราจะได้เจอพบเจอกับตัวอะไรนะครับขอเป็นปลาหมึกหรืออะไรก็ได้หรือมังกรก็ได้นะครับอยากได้ดาบเคโทสไม่ใช่อะไรหรอกนะครับตัวอื่นไม่เอาแล้วนะไอ้ปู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 อะไรเงี้ยปูทะเลกินบ่อยแล้วกูตกจนบ่อยแล้วนะครับใน map Fisch <laughs> ขับเรืออยู่ดีๆอ้าวฟ้ามืดอย่างนี้ใช่แน่นอนตัวอะไรมาดูกันสิมังกือหรือเปล่าโอ้โหเห็นมาแต่ไกลเลยปูไทยอีกแล้ว <laughs> ก็ดีเหมือนกันมึงอยู่บนพื้นกูก็จะอยู่บนพื้นแปลงร่างเอเลน <laughs> มาสัตว์เลยแล้วกันบัวบาซัมเบบัวบาซัมเบนะครับกูใช้เกาะปูของมึงด้วยนะยิงพลังขึ้นต่อเป็นโคตรสะใจน้องยำกำมัม <laughs> ชอบมากท่านี้ใครไม่ตั้งชื่อวะกูจะบ้าถล่มแป๊บเดียวแม่งใกล้ตายแล้วคิดดูแล้วกันนะว่าผลนี้มันโหดขนาดไหนนะครับ <laughs> ยามกะมอม <laughs> โคตรชอบอ่ะซัดไปเลยรัวๆครับผมตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องอะไรครับผมมีพระทั้ง3ตัวเนี่ย แม่งเอ้ยขยันบวชกันเหลือเกินนะพวกมึงเนี่ยไม่ใช่นะครับขยันทำผลตื่น นะครับมังกงมังกือนะครับกูบอกเลย damage แรงไม่เท่าตัวนี้นะครับเอากูตาย <laughs> จอห์นนี่กูตายโหงเลยจอห์นนี่ก็คิดว่าจะกลับไปซัดกันอีกรอบแต่ว่าโอ้โหมันตายซะแล้วครับผมได้เวลมาโคตรเยอะแต่ได้มา5มานี่ อย่างว่าแหละครับผมตัวนี้เราได้ของเกือบครบแล้วนะได้ครบแล้วแหละนะครับขวานมันเราก็ได้แล้วชุดเกราะเราก็มีแล้วนะครับนะไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวต่อไปก็ไม่ใช่ใครอื่นใดครับผมกิ้งกือเวอร์ชั่นใหม่คาบดาบนั่นเองตัวนี้อยากซัดมานานแล้วเมื่อไหร่กูจะได้ชุดเกราะหรือดาบมึงสักทีวะเนี่ยกูถามจริง แม่งกูตีมาหลายตัวแล้วนะพี่ตัวนี้กูขอเลยนะดาบที่มึงคาบอยู่น่ะ ยำกระหม่อมแม่งชูลาปาเพชูลาปาเพนะครับ ลอกแรกเป็นเล็กตะซอยนะครับนี่ได้ไปเป็นแสนนะคิดดูแล้วกันนะครับ120,000 230,000ไปดิน้องไอ้นี่ก็ฟันรัวๆนะครับผมกลางลงกลางลุมกูไม่สนใจยิงพลังขึ้นเต่ารัวๆดูเลือดมันไหลรัวๆเลยว่ะเฮ้ยของแท้แท้วานเนี่ยและจอร์ดี้แม่งก็ตายไปรอบนึงด้วยนะครับแต่ก็กลับมาได้แต่ไม่เป็นไรมันยังไม่ตายนะครับเราก็ยังซัดมันต่อเรื่อยๆแบบนี้ต้องมาแน่ๆครับผมไม่ชุดเกราะก็ดาบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับย่ำกระหม่อมไปหนึ่งทีแล้วก็ล็อกเล็กไปเล็กในซอยใกล้ตายแล้วพี่น้องชาวไทยเอ๋ยหัวชูลาปาเปียชูลาปาเปียบุ้มหายครับผมได้12มานีไอ้เปรตเอ็ดแมมแอดมินอีกสักตัวละกันอีกสักตัวละกันเห็นมาแต่ไกลแล้วเนี่ยเป็นมังกรโอเคเหมือนกูจะได้ตบแม่งกับทุกตัวเลยเนี่ยขาดปลาหมึกนะแต่ไม่เป็นไรนะครับมาซัดมังกรเลยดีกว่าครับผมไททันเอเลนกายล่าง <laughs> มาแล้วไททันจอห์นนี่น้อง <laughs> กระทืบเลยตัวนี้มันอยู่บนฟ้าลอยฟ้าได้นะเราต้องกระโดดหน่อยละกันนะครับจะกระทืบกับมันเนี่ย ซัดยับยับย้ำกระหม่อมโอ้ยังโดนด้วยนะครับ ดีนะไม่จมน้ำนะโดนตูดจอห์นนี่เมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเกือบไปแล้ว จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบรู้สึกว่าตัวนี้จะตีนานมากๆนะท่านผู้ชมครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันหรือคนมันน้อยหรือกูใช้ไอ้นี่หรือมันลอยฟ้าได้ไงกูเลยตีนานแล้วกูก็ตายอีกแล้ว ต้องขี่เรือไปหามันอีกแล้วเนี่ยไม่ตายสักทีนะไอ้หนุ่มกูจะฆ่ามึงแล้วปิดคลิปนี้สักที วายยา แปลงร่างกระทืบเหมือนเดิมครับผมนะล็อกเล็กไป นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาทำผลตื่นที่จอร์ดี้นั้นพลาดอัปเดตไปนะได้ข่าวว่ามันมีผลหิมะไหมกับผล โดนัทนะครับของคาตาคุรินะซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับทุกคนก็บอกกันหน่อยแล้วกันคอมเมนต์กันมาได้นะ แต่ตอนนี้ขอซัดหน้าไอ้บ่าวนี่ก่อนนะครับนะใกล้ตายกันแล้วนะครับขอดาบครับพี่ขอดาบขอดาบดาบอย่าอู้อย่าอู้ดาบมาแน่นอนทรงนี้อ้าวโห15มานีโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยเอเวนกูจะบ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป